สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมนะ ช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับ มาคำนวณสูตรนะหลักร้อยบนตัวเดียวนะครับ ร้อยบนตัวเดียวแม่นๆนะเทียบชนกันทั้ง2สูตรนะครับ ในคลิปนี้จะมีทั้งหมด2สูตร แต่รวมในกระดาษแผ่นเดียวกันนะก็คือหลักร้อยบนตัวเดียวแม่นๆนั่นเองเทียบชนกัน2สูตรให้สมาชิกได้รับชมกัน นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะสมาชิกนะใครชอบร้อยบนตัวเดียวนะครับ หาร้อยบนตัวเดียวอยู่นะครับพร้อมวิธีคิดวิธีทำก็เข้ามารับชมกันในคลิปนี้ได้เลย นะครับ <coughs> ถ้าชอบตัวเลขนะครับคำนวณออกมาตัวไหนแล้วถ้าชอบตัวเลขก็ค่อยพิจารณาถ้าไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับสมาชิกนะยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่าน จะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ <coughs> คำเตือนนะ ทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลนะสมาชิกนะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นทุกๆคลิปทุกๆสูตรที่ผมลงให้ นะครับผ่านทาง ช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นรวมทั้งหลักร้อยบนตัวเดียวเทียบชนกัน2สูตรนี้ก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางฉะนั้นถ้าชอบตัวเลขค่อยนำไปใช้ถ้าไม่ชอบมองผ่านนะครับ มาเริ่มคำนวณกันนะผมย้อนให้ดู7งวดเลยนะสมาชิกนะย้อนให้ดู7งวด เพราะมันเข้ามา ตั้งแต่งวดที่ออก593เนี่ย เริ่มเข้ามา จนมาถึงงวดสุดท้าย ก็รวมกันเป็น7งวดงวดนี้ จะลงให้ นะครับเทียบชนให้เป็นงวดแรกจะมาหรือไม่มา พิจารณาเอางวดแรกสูตรที่1ได้เลข5สูตรที่2ก็ได้เลข5พอออก5 9 3ครับ5มาที่หลักร้อยครับ ถูกเป็นงวดที่1ตามสูตรนะหลักร้อยบนนี้สูตรที่1นะตัวเดียวสูตรที่2นี่ก็ตัวเดียว ถูกเป็นงวดที่1นะครับ ต่องวดที่2ฮะงวดที่2สูตรร้อยบนตัวเดียวสูตรที่1ได้เลข5สูตรที่2ก็ได้เลข5เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ย <laughs> โทษทีครับเบอร์ ตัวเลขมันเหมือนกันนะ งวดแรกไอ้สูตรที่2ไอ้สูตรงวดที่2สูตรที่1ได้เลข5สูตรที่2ก็ได้เลข5ดอก504เนี่ย3งวดเนี่ยตัวเลขมันเหมือนกัน <laughs> ไปชี้ผิดที่นะครับอ่ะนะก็ถูกเป็นงวดที่2ถูกงวดที่2 <coughs> ร้อยบนตัวเดียวนะครับ อ่ะต่อกันงวดที่3ฮะงวดที่3ร้อยบนตัวเดียวสูตรที่1ฮะได้เลข5ฮะ สูตรที่2ก็ได้เลข5ฮะผลออก503นะ5ก็มาที่หลักร้อยฮะ ถูกเป็นงวดที่3ช่วงนี้ก็อากาศ ฝนชักจะมาบ่อยแล้วนะสมาชิกนะก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะ วันนี้ตกทั้งวันเลย หนาวหนาวจุงเบยครับวันนี้ <laughs> หลังจากร้อนมาหลายงวดแล้วเอ้ยมาหลายวันแล้วนะ <coughs> ก็ ฝนตก แดดออก รักษาสุขภาพกันด้วยเด้อสมาชิกเด้องวดต่อมาฮะงวดที่4ฮะสูตรที่1ได้เลข3สูตรที่2ก็ได้เลข3ร้อยบนตัวเดียวเทียบชนกัน2สูตรนะครับผลออก336ฮะงวดนี้ <coughs> ถูกเป็นงวดที่4งวดต่อมาฮะงวดที่5นะครับ สูตรที่1ฮะร้อยบนตัวเดียวฮะ ได้เลข0ฮะ สูตรที่2ร้อยบนตัวเดียวก็ได้เลข0ครับ ผลออก041 0ก็มาที่หลักร้อยนะถูกเป็นงวดที่5นะครับถูกเป็นงวดที่5ตามสูตรงวดต่อมาฮะงวด ที่6ฮะ สมาชิกท่านไหนนะฮะถ้าชื่นชอบค่อยนำไปใช้เด้อสมาชิกเด้อนะครับ ตัวผมเองทำนะผมก็ไม่รู้หรอกฮะ <coughs> ว่ามันจะมาตามสูตรอีกหรือเปล่า นะครับตัวผมทำเองนะคิดคำนวณเองเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตามสูตรหรือเปล่าฉะนั้นพิจารณาเอาดีๆงวดที่6สูตรที่1ได้เลข8สูตรที่2ก็ได้เลข8ดอก8 6 7 <coughs> มาที่เลข8ย้อนให้ดู7งวดนะครับ ถูก หลักร้อยบนก็มีคนถามหาอยู่นะครับโดยเฉพาะแฟนเพจนะครับก็ ใครที่ถามหาก็เข้ามารับชมกันได้นะครับทั้งแฟนเพจทั้ง ช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณดูไปพร้อมๆกันก็แล้วกันนะครับ หลักร้อยบนนะครับตัวเดียวนะครับงวดที่ผ่านมาสูตรที่1ฮะ ได้เลข6ฮะ สูตรที่2ก็ได้เลข6ชนกันที่เลข6นะครับหลักร้อย นะครับ เทียบชนให้สำหรับ2สูตรนี้นะครับผมเทียบชนให้ ลงให้ นะครับเป็นงวดแรกนะครับฉะนั้นก็พิจารณาเอานะสมาชิกนะ6ชนกันที่เลข6งวดที่ผ่านมาก็มาที่หลักร้อยนะ ทั้ง2ตำแหน่งทั้ง2สูตรเลย นะครับ มาที่หลักร้อย อ่ะ งวดที่จะถึงนี้ นะครับงวดที่จะถึงนี้ ไปดูวิธีคิดวิธีทำให้งวดนี้นี่ฮะวิธีทำนะครับมี สูตร นะครับ ให้สมาชิก นะได้รับชมกันนะครับ ก็คือไม่ได้มั่วตัวเลขนะครับถ้ามั่วตัวเลขนี้ นะครับตามความคิดผมก็คือมันจะไม่มีสูตรมีอะไร มากำกับไม่ได้มี วิธีคิดวิธีทำถ้าไม่มีสูตรก็คือหมายความว่า เลขฝันเอาอย่างเงี้ยอันนั้นอ่ะไม่มีสูตร เลขไปขอจุดธูปเอาอันนั้นอ่ะไม่มีสูตร นะครับอันนี้คือตามความคิดผมแต่ผมทำ แบบคิดคำนวณให้สมาชิกก็คือ เป็นสูตร นะครับสมาชิกนะถ้าชอบก็จัดไปฮะ เอามาดู สูตรที่1ฮะร้อยบนตัวเดียว วิธีทำนำร้อยบน1ครั้ง10ล่าง1ครั้งบวกหน่วยล่าง1ครั้ง บวกร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้ง บวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก8คงที่ เอาบวกกันดู6บวก9ลงท้ายเลข5 5บวก4นะครับ5บวก4ลงท้ายเลข9 9บวก0ก็ได้9 9บวก4 9บวก4ลงท้ายเลข3 3บวก4ลงท้ายเลข7 7บวก8คงที่ครับ ได้เลข5ฮะสูตรที่1นะร้อยบนตัวเดียวนะครับ เอามาต่อกันกับสูตรที่2ฮะร้อยบนตัวเดียว <coughs> วิธีทำนำหลัก10บน1ครั้ง บวก10ล่าง1ครั้ง บวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่ 2 1 ครั้ง บวก 10 3 ตัวท้ายครั้งที่ 2 1 ครั้ง บวกหน่วย 3 ตัวท้ายครั้งที่ 2 อีก 2 ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวก 8 คงที่เอาบวกกันดู 0 9 ก็ได้ 9 9 บวก 2 ลงท้ายเลข 1 1 บวก 8 นะครับลงท้ายเลข 9 9 บวก 8 ลงท้ายเลข 7 7 บวก 8 ลงท้ายเลข 5 5 บวก 8 คงที่ก็ลงท้ายเลข 3 ฮะอ่ะงวดนี้ตัวเลขไม่ชนกันนะสมาชิกนะ2สูตร นะครับ รู้สึกว่า มันจะแปลกๆนะสมาชิกนะ <laughs> ชนกันทุกงวดงวดนี้ไม่ชนนะครับ ถ้าชอบก็พิจารณาสูตรที่1ฮะแต่เลข5สูตรที่2แต่เลข3ฮะ <coughs> แต่มีความเหมือน2สูตรนี้มีความเหมือนก็คือมันเป็นเลขคี่ทั้ง2สูตรเลย นะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเลขคี่นะงวดนี้เพราะว่าเลขคู่มันมา3งวดแล้วอ่ะ ถ้าชอบก็พิจารณาเอาตัวเลขไม่ชนกันนะสูตรที่1 3สูตรที่2สูตรที่1 5สูตรที่2 3ขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงๆปังๆฮะชอบจัดไปไม่ชอบมองผ่านขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ